ปูฟิตกับปูสดมันจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม เออ อันเนี้ยแล้วเวลานึ่งออกมาเนื้อมันจะเป็นช่อๆออกมา
สองร้อย ร้อยยี่ ร้อยห้าสิบ
ไปไหนดีครับพี่
เรากล้ามตรงนี้เลย
รอรถหนีพี่
สวัสดีครับเขยลาวพากินพาเที่ยวครับอ่ะมื้อนี้เขยลาวสิพาพี่น้อง อ่าไปซื้อของฝากกับกลับบ้านปีใหม่ครับ เป็นพวกปลาหมึกแห้งนะครับอยู่ตลาดมหาชัยครับอ่ะ ค่อยเบิ่งค่อยติดตามกันราคาปลาหมึกสิส่ำใดนะครับช่วงเทศกาลนะครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งค่อยติดตามกัน นะครับ รถหลายครับ รถหลายมื้อนี้คนมาซื้อของฝากครับอาทิตย์สุดท้ายก่อนสิกลับบ้านนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ คนสิมาหลายผิดปกติครับเพราะว่าคนสิซื้อของฝากครับ ครับ
แต่ยังว่าโลละสี่สิบตัวใหญ่ดิ
โอ้ปลา กุ้งครับ ปลาหมึกมีตัวใหญ่โลสองร้อยแปดสิบโลสามร้อยครับสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบครับ ปลาหมึกไหมจะแซ่บครับพี่น้อง ปลากระพง อันนี้ก็จะมีปูสดๆครับสองร้อยหกสิบสองร้อยสามร้อยครับ คือกันครับปลาทูหนึ่งครับเข่งละหกสิบบาท สี่สิบบาทครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ครับ
เท่าไหร่ครับเพราะว่าเหลือแค่นั้นลูกค้าเริ่มหมดแล้ว
อันนี้ก็ นะครับสองร้อยสิบสองร้อยหกสิบ สองร้อยสิบแล้วแต่ขนาดครับ
จากกล่องก็มีขายนะเนี่ย มีเจ็ดเซนมีแปดเซนมีร้อยเนี่ยเดี๋ยวอ่านน้ำกาให้ครับ อะไรจ๊ะ
หอยแมงภู่สามโลร้อย
อะไรเนี่ยเนี่ยไข่แน่เนี่ยจ้า
กุ้งสดๆพี่น้อง
เอากิโลดีครับ
โลสองร้อยหกสิบสามร้อย
ไซส์ใหญ่ก็มีแต่ไม่มีไข่มีมัน มีหลายราคาจ้าดูก่อนได้จ้า เข้ามาดูได้ครับ เนี่ยหัวก้า
ของสดๆครับ อืมกุ้งลายเสือ หัวมันครับ กระพงตัวใหญ่ๆครับตัวละเก้าสิบบาท ร้อยสามสิบ ร้อยหกสิบ ปลาทูก็โลละเก้าสิบบาทร้อยยี่ครับตัวใหญ่ๆ กุ้งโอ้ยเผาก็สิขาดเนาะพี่น้อง สองร้อย สองร้อยยี่ ร้อยห้าสิบ ต้องปู พี่น้อง ปูไข่ครับ ตัวใหญ่
ไปไหนดีครับพี่
เรากล้ามตรงนี้
รอรถหนีพี่
กล้ามก็มี
กิโลสี่ได้ไหม กิโลดีพี่ดูก่อนได้เลย
ของฝากกับ ของแห้งครับตั้งนี้ปลาหมึกแห้ง ปลาเส้นปลาหวานครับ อ้าวคนหลายมือนี่มาซื้อของหลายครับพี่น้อง หอยดอง หอยดองแม่กอง
ไม่รอมีใคร
ตัวละห้าสิบบาทครับ ปลาทูมันก็มี
ร้านไหนไม่ซื้อร้านหนูไม่ต้องพูดหนูเพื่อปูมาปูไข่ทุกตัวไม่ต้องกลัวเลยจ้ะซื้อร้านอื่นนะหนูไม่ต้องไม่รับประกันงานนี้หนูคัดไข่
หอยนางรมครับ ห้าสิบบาท
นี่อันนี้สองสามอันนี้สองสี่ แต่อันนี้เป็นปูสดนะไม่ฟิต เวลาปูฟิตกับปูสดมันจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม เออ อันเนี้ยเวลานึ่งออกมาเนื้อมันจะเป็นช่อๆมา
ปลาหมึกแห้งครับ กระตอยกระตอย ก็หลายใส่ครับ นี่คือโตมงาม ของฝากคนมาซื้อหลายครับพี่น้อง คนมาซื้อหลายหลายมือนี่มาซื้อของฝากกลับบ้านครับ อะไร มันกระตอยมันกระตอย กระตอยแห้ง
ตัวแห้ง
ปลาทู ปูมันปูมัน กระตอย คนหลายครับพี่น้อง
นะครับ
ถุงละร้อย
กิมถั่วงากิมถั่วไม่งาลูกค้าทอดกรอบอร่อยมากกินแล้วติดใจอ่ะมาเลยนะจ๊ะมาเลยถุงละร้อยถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะจ๊ะ
มันเล็ก ซื้อไปทอด
สวัสดีจ้ะลูกค้าจ๋ากดติดตามแล้วเก็บคูปองตรงไหนเก็บคูปองสีชมพูลูกค้าจ๋าคูปองสีชมพูเดี๋ยวน้องเปิดให้ดูคูปองสีชมพูด้านข้างนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งลูกค้าเดี๋ยวน้องเปิดให้ดูนะ
ละร้อย คนหลายครับพี่น้อง
พ่อค้าก็ตามองไม่ค่อยเห็น นี่คูปองสีชมพูอย่างนี้ ตรงข้างๆนี้เลย
อ่า
คูปองอยู่ข้างนี้
อย่างเดียวนะครับ ที่
ได้ปลาทูมันอ่ะ
ปลาหมึก
ปลาทูมันมีค่ะ โลละร้อยหกสิบ เอาสองโล ครึ่งโลนะคะ ครึ่งโลสามร้อยแปดสิบ
ดูดองจืดใส่ตำหุ้งพี่น้อง เอาไป อ่าบะม่วงเบา ย่ำเนาะคือสิครับ บางคนก็ ซื้อเป็นโล แบบนี้ตะปลาแห้งหมึกแห้งนะครับพี่น้องถ้านี่ นะครับอันนี้ของฝากกลับบ้านได้สบายเลย นะครับ นะครับ
มันจะมีเวลามัดไหมเนี่ยเอ้ยมันจะมีเวลาม้วนไหม ย้ายป้าออก
ปลาวงครับ ทูมัน ปลาหมึก ปลาแห้ง กุนเชียง ข้างหน้าครับ ปลาหวานงา ปลาหวานแดง โอ้ยจะกักเลยครับร้านเพิ่นพุ่น ครับ ครับร้านเด่นชัยซีฟู้ดนะครับ ครับร้านเด่นชัยซีฟู้ดมาได้ครับ ของสดของมีแต่ของงามๆครับ ครับ ร้านโอนะครับ งามเหมือนกันครับ ปลาแดดเดียว ปลาสลิดปลานิ่นครับ ข้าววนกับปลาหมึก ปลาแห้ง นะครับบรรยากาศ นะครับบรรยากาศ วันนี้คึกคักหลายครับ อ่ะพี่น้องหลังจากไปซื้อของมาก็มีของในครับนี่ครับปลาหมึกครับ ปลาหมึกแห้งของฝากนะครับ ปลาหมึกโอจิโกะนะครับ ปลาหมึกแน่จิโกะแน่นะครับ หอยที่ไปกินมื้อนี้แล้วก็ปลาทูหอม นะครับปลาทูมัน อ่าของฝากจาก อ่าทางมหาชัยนะครับ ก็ดีไปฝากพี่น้องทางบ้านเขาละนะครับอ่าก็ อ่าจังใดก็อ่าเขยลาวก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อนะครับเพื่อบ่ได้พลาดการติดตามนะครับการรับชมนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจอ่าเพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับของเขยลาวนะครับอ่าจังใดก็ขอกราบขอบคุณหลายๆครับอ่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ